มาต่อกันใน part สองนะครับสำหรับ map TRAVERSAL นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย ซึ่งมันมีซ้ายกับขวานะผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายเอ้ยเดี๋ยวรอบนี้เราไปทางขวาก่อนก็ได้ เพราะว่าทางขวามันเป็นบันไดลงไปใช่ไหมผมว่าทางซ้ายนี่ค่อนข้างที่จะดุดันพอสมควรนะฮะ มันมีศัตรูประมาณสามตัวฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทางขวาบ้างใน part นี้นะครับไปทางขวาจะมีอะไรที่ต้อนรับเราอยู่บ้างนะครับ ลงไปลงไป คิดว่าน่าจะไม่มีนะ หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นทางผ่านให้เราผ่านไปแบบง่ายๆแบบ easy ก็ได้ เพราะเราอาจจะแบบ ไปเลือกทางที่มันยากอะไรเงี้ย <laughs> เราอาจจะไปเลือกทางที่มันยากเกินไป ตรงนี้คือจะเป็นประตูใหญ่ ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะ ผมไม่กล้าเปิดว่ะ เปิดกลัวจ้าเอ๋อะอยากลองไหมอ่ะลองลองดูหน่อยแล้วกัน ลองหน่อยมันคือมันคือประตูอะไรวะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ในเงาอยู่ในเงาอยู่ในเงา มีประมาณสองตัว อ๋อไอ้นี่คือทางเชื่อมที่เราลงมาเมื่อสักครู่นี้ คือเราต้องอยู่ในเงาว่ะ มันหันไปทางนู้นว่ะ เราสามารถที่จะ stealth ได้ไหม โดยที่ stealth ไม่แตกอะ สองตัวเหรอ สองตัวน่าจะได้อยู่ เอาหินมา เอาหินมา หุ้ย อยู่ตรงกลางเหรออยู่ตรงกลางเหรอ โอ้โหเฮียสามตัว เฮ้ย เออ อยู่ในมุมมืดอยู่ในมุมมืดอยู่ในมุมมืดเออเก็บไปหนึ่งฮะ อย่าเพิ่งหันมานะอย่าเพิ่งหันมานะไอ้เวนเออยังทันยังทันอยู่ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ โอเคมันมีมันมีขวดยาเมื่อกี้ โอเคมาเอาขวดยามาไว้ฮะ stealth ไม่แตกไว้รอบนี้เอ้ยแข็งแข็งแข็งถุยแข็งแกร่งขึ้นฮะแล้วนั่นกล่องอะไรแล้วนี่คือแสงอะไร เป็นควานอะไรสักอย่างอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันโอ้โหซามูไรเราได้คาตานะมาฮะเอาละโอ้โหรอบเลนเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเทนชูให้ดู <laughs> วิถีนินจามันเหลืออีกตัวหนึ่งตรงนู้นนะครับ เหมือนว่ามันเดินเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันจะเดินไปไม่รู้ว่ามันจะเดินกลับมาหรือเปล่า โอ้โห มันเดินมาแล้ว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  อยู่ในเงาอยู่ในเงาอยู่ในเงา หวังว่าอยู่ในเงามันจะไม่เห็นเรา เดินมาไหมมันเดินมาไหม เดินมาว่ะ ผมเอาขวดมาก่อน เอามึงไม่เห็นจริงดิ ฮะ หูมึงตึงปะเนี่ย มึงน่าจะมี มึงน่าจะมีปัญหากับประสาทหูแล้วนะ ผมว่าอาจจะ อาจจะต้องไปปาใกล้ๆมันว่ะ เดี๋ยวเรารอก่อน รอจังหวะที่มันเดินมาก่อน เดี๋ยวขวดยาเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บฮะ ขวดยาเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ โอเค เราอยู่ในมุมอับไว้ก่อนนะ มุมอับแห่งความมืด รอมัน รอมันเดินมา แล้วเราค่อยปาล่อไปทางนู้น แล้ว ให้มันหันไปทางนู้นแล้วเราก็ค่อย stealth มัน อยู่ อยู่ในเงาฮะ อยู่ในเงาไว้ อยู่ในเงาไว้ อยู่ในเงาไว้ฮะ ไม่เห็นหรอก ใส่หน้ากากไม่เห็นหรอก อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดินไปแล้ว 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 อึ๊บ ชึบ เรียบร้อย อืม นิ่มๆ เรียบร้อยฮะ สามตัว มีขวดยาอยู่สองขวด ผม ผมเสียดายมาก <laughs> ผมเสียดายมาก เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนู้นก่อน ตรงนู้นน่าจะเคลียร์หรือยัง เพราะว่า ผมรู้สึกว่าเหมือนผมน่าจะเคลียร์ไปแล้วนะครับ เหมือนผมน่าจะเคลียร์ไปแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม ลงมา ปั๊บปั๊บ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหตอนรับ exit ตรงนี้เลยเหรอ มารับตรงนี้เลยเหรอ อ่ะได้ โอ้ย มึงเอ้ย โอเคฮะ ตอนนี้เรามีขวดอยู่หนึ่งใบ เราจะหันไปทางนู้น ปาล่อไป ปาล่อไป อึ๊บ ชึบ เรียบร้อย เอาขวดยามา เอาขวดยามา คาตานะกูไม่ได้ใช้เลย โอเค ใช้ crowbar ในการ unlock แล้ว crowbar อยู่ตรงไหน โอเค เราต้องไปหา crowbar ครับ เออ เราเหลือเคลียร์อีกตัวหนึ่งนี่หว่าข้างบน โอเค เดี๋ยวเราไปไล่เก็บบัญชีมันก่อน <laughs> เดินไป เดินไป หุย เห็น เห็น อืม โชะคาตานะ ฮือ มา วิถี ฟัน เออ ดู อย่าดูถูกคาตานะกูนะเว้ย เออ เสือนเฉือนเต็มเต็มโอ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โห jump scare ตกใจ ไอ้บ้า เออ อย่าทำอย่างนี้ ตกใจหมด ชึบสักที เออ เอายามา เอายามา เฮ้ย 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 ตกใจหมด อ๋อ นี่ไง โอ้โห เดินนะ อยู่นี่นี่เอง crowbar เราเจอแล้วครับ งัด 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 ฟึบ ซึบ สู่อิสรภาพปิดประตูก่อน เออจะได้ไม่มีอะไรตามมาฮะทางออกอยู่ไหนอะทางนู้นเหรอ มันชื่อว่า Funeral House เหรอบ้านอะไรวะเนี่ยอย่าเรียกตัวเองว่า House เลยอันนี้พูดตรงถ้ามันจะอึมครึมขนาดนี้ แต่เดี๋ยวนะกูต้องเข้านั่นไงกูว่าแล้ว ถ้ามันเขียนว่ามันมีเชนซอมีเลื่อยไฟฟ้านี่ผมว่าน่าจะน่าจะไม่จบเท่านี้อ่ะ อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะแล้วทางออกอยู่ตรงไหนอยากออกแล้ว อันนี้ใช้อะไรอ่ะ ใช้มีดเหรอ เอาแล้วกูเผลอกินยาอีกโอ้ยชีวิตโอ้ my god มีอีกประมาณโขลงหนึ่ง <laughs> โอเคพี่เดี๋ยวผมจะยังไม่กวนไม่กวนอะไรผมยังไม่กวนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตหาของที่มันเป็นประโยชน์ก่อน เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมเอาคาตานะกลับมาได้ไหมอะเพราะผมวิ่งผมผมผมวิ่งกลับไปเอาคาตานะก่อนสักครู่สักครู่ เอาแล้วเปิดไม่ได้ด้วยชิบหายแล้วหลังชนฝาว่ามาอุ้ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮียเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย เออสู้มาถึงบทต้องสู้ก็ต้องสู้วะ เออแพรรี่ฟัน ฟันดิ เออแม่งหลบได้เออกันแพรรี่ อุ้ยมันผลักมันผลัก เฉือน เฉือน อุ้ย เฉือนไป เหมือนกันอีก อุ้ยหืม โอ้ยหืมแรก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 เออเคงัดไปหนึ่ง เอายามาเอายามา ต้องการยาโอเค ขอบคุณครับ เหมือนว่ามันจะมีศัตรูอยู่หนึ่งนะโอ้โหสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งอือ เออ สองลุมหนึ่งอุ้ยหืม โอ้โหสองลุมหนึ่งโอ้โหไม่รอด สองลุมหนึ่งไม่ไหวว่ะ โอเคสเตลแตก น่าเห็นป่ะมันมีกุญแจแสดงว่ามันต้องมี กุญแจ สักตัวหนึ่งมันต้องมีกุญแจอยู่เว้ยเออผมว่าสักตัวมันต้องมันมันต้องมีกุญแจอยู่โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮียสามตัวเลยสามตัวเลยโหปิดประตูปิดประตู โอ้โห ชิบหาย เออ โอ้ ไม่ได้วะ วิธีนี้ไม่ได้ผลวิธีนี้ไม่โอเควิธีนี้ไม่โอเคหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหดูมันเดินดูมันเดินมาอุ้ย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  อุ้ยดูมันเดินโอ้โหดูมันกันมันกันได้หมดเลยมันกันได้หมดเลย มันกันได้หมดเลยอุ้ย กันให้หมดเลย โอ้โห ไม่รอดฮะ ยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกัน part ที่สามนะครับ ว่า part ที่สามนี่คือผมจะรอดหรือเปล่า ในโรงงานนรกตรงนี้นะครับ มา ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยละกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการต่อสู้กับไอ้พวก <laughs> ไอ้พวกอะไรก็ไม่รู้นะครับผม เป็นดงเลย เดี๋ยวมาดูกันว่า part สามเราจะรอดกันไหมครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ